เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าข้อขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันสามารถจบลงได้ด้วยความเข้าใจ โดยที่ไม่ต้องไปถึงโรงถึงศาลมันจะดีแค่ไหน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบทบาทของคนกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกว่าผู้ไกล่เกลี่ยในชุมชนครับ คนที่เข้ามาช่วยแก้ปมความขัดแย้ง แล้วก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์ของผู้คนให้กลับมาดีเหมือนเดิม สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลย เราจะไปทำความรู้จักกับผู้ไกล่เกลี่ยตัวจริงเสียงจริงกันก่อนครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าคนเหล่านี้เป็นใคร จากนั้นจะมาเจาะลึกกันว่าผู้ไกล่เกลี่ยคืออะไรกันแน่ มีหน้าที่หลักๆอะไรบ้าง แล้วในยุคดิจิทัลแบบนี้ บทบาทของพวกเขาเปลี่ยนไปไหม และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าพลังของการสมานฉันท์เนี่ยมันสำคัญยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรก คือถ้าอยากจะเข้าใจบทบาทของผู้ไกล่เกลี่ยให้ดีที่สุดเนี่ย ไม่มีอะไรดีไปกว่าการไปดูเรื่องราวของคนจริง ๆ ที่ทำงานนี้อยู่ในชุมชนครับ และคนที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ ก็คือคุณสายหยุดโสสุดครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าชีวิตของคุณสายหยุดเนี่ยมีอะไรมากกว่าแค่การเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับ เรื่องราวของเธอสะท้อนภาพของคนที่เป็นหัวใจของการทำงานเพื่อชุมชนในหลาย ๆ ด้านเลยละครับ จะเห็นเลยนะครับว่าคุณสายหยุดนี้สวมหมวกหลายใบมากๆในชีวิตประจำวัน เป็นทั้งเจ้าของธุรกิจ เป็นนักศึกษา และก็ยังเป็นจิตอาสาที่ทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างแข็งขันเลย ทั้งงานด้านสาธารณสุขและกาชาด การที่คนคนหนึ่งมีบทบาทหลากหลาย แล้วก็คลุกคลีอยู่กับชุมชนแบบนี้แหละครับ คือคุณสมบัติสำคัญเลยที่ทำให้เธอเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่เข้าถึง แล้วก็เข้าใจผู้คนได้เป็นอย่างดี พอได้เห็นภาพของคุณสายหยุดแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันต่อดีกว่าครับว่า แล้วจริง ๆคำว่าผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ย โดยแก่นแท้ของมันแล้ว มีความหมายว่ายังไงกันแน่ ถ้าจะอธิบายแบบง่าย ๆ เลยนะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยเขาก็เหมือนเออสะพานเชื่อมครับ เขาไม่ใช่ผู้พิพากษาที่จะมาตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะ แต่เขาเป็นคนกลางที่จะช่วยให้ทั้งสองฝั่งที่กำลังขัดแย้งกัน สามารถหันหน้ามาคุยกัน แล้วก็หาทางออกร่วมกันได้ โดยที่ไม่ต้องให้เรื่องมันบานปลายไปถึงชั้นศาล และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของมันเลยเป้าหมายก็คือ การบรรลุข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจ โดยที่ไม่ต้องก้าวเข้าไปในห้องพิจารณาคดีแม้แต่ก้าวเดียว มันคือการหาทางออกร่วมกันอย่างแท้จริงครับ พอเข้าใจคอนเซปต์หลักแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ผู้ไกล่เกลี่ยเขาทำอะไรบ้าง มีขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรในการสร้างสันติสุขขึ้นมา ถ้าให้สรุปหน้าที่หลักๆ ของผู้ไกล่เกลี่ยเลยนะครับ ก็คือ อย่างแรกต้องทำหน้าที่เป็นคนกลางที่เป็นกลางและยุติธรรมจริง ๆ สอง ต้องทำให้แน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายได้พูดความต้องการและความกังวลของตัวเองออกมา สาม คือคอยชี้แนะให้คู่กรณีหาทางออกที่ยอมรับได้ทั้งคู่ สี่ ช่วยลดความตึงเครียด ไม่ให้เรื่องมันลุกลามใหญ่โต และข้อสุดท้ายคือทำให้ทุกอย่างมันจบเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยรักษาความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ได้ครับ แล้วก็บทบาทเนี้ยไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะทำก็ทำได้เลยนะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต้องขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องด้วย ซึ่งมันก็เป็นการการันตีถึงความเป็นมืออาชีพและความน่าเชื่อถือนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูกันว่าในยุคที่อะไรๆก็ออนไลน์ไปหมด แล้วบทบาทที่ดูเหมือนต้องต้องเจอหน้าคุยกันแบบนี้ เขาปรับตัวเข้ากับโลกสมัยใหม่กันยังไงล่ะ การเปลี่ยนแปลงสู่ยุคดิจิตอลนี้มันทลายข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่ไปเลยครับ จากที่เมื่อก่อนทุกอย่างต้องนัดเจอหน้ากันตลอด ซึ่งบางทีมันก็จัดตารางยากใช่ไหมครับ ตอนนี้เทคโนโลยีทำให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่การยื่นเรื่องไปจนถึงการพูดคุย สามารถทำผ่านออนไลน์ได้หมดเลย มันเลยเข้าถึงง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็สะดวกสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องมากๆครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาดูผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของการไกล่เกลี่ยกัน ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงมีความสำคัญมากๆ ทั้งกับตัวบุคคลแล้วก็สังคมโดยรวม แน่นอนครับว่าข้อดีที่เห็นได้ชัดๆ เลยก็คือ มันช่วยประหยัดทั้งเวลาและเงิน แถมยังไม่มีประวัติทางคดีติดตัวด้วย แต่ว่าประโยชน์ที่ลึกซึ้งที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้นะครับ มันคือการเยียวยาความสัมพันธ์ที่เคยแตกร้าว แล้วก็การสร้างวัฒนธรรมที่ผู้คนหันหน้ามาคุยกันด้วยความเข้าใจ แทนที่จะใช้กฎหมายตัดสินกัน และนี่ก็ไม่ใช่แค่แนวคิดนะครับ มีเคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงเร็วๆนี้เลย อย่างกรณีน้องๆนักเรียนทะเลาะวิวาทกัน ซึ่งทีมผู้ไกล่เกลี่ยนี่แหละครับ ก็ได้เข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์จนจบลงด้วยดี แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการไกล่เกลี่ยในทางปฏิบัติจริง ๆ โดยเฉพาะในแวดวงการศึกษาเนี่ยบทบาทของผู้ไกล่เกลี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยครับ เพราะมันช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในโรงเรียน ช่วยให้น้องๆนักเรียนหาจุดร่วมกันได้ สอนให้รู้จักรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยในการสื่อสาร และท้ายที่สุดคือสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่สงบสุขมากขึ้นด้วย แต่แน่นอนครับว่าบทบาทนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ความท้าทายที่สำคัญที่สุดอาจจะอยู่ภายในตัวผู้ไกล่เกลี่ยเองนี่แหละครับ นั่นก็คือการต้องมีความอดทนอย่างสูง และมีความสามารถที่จะรองรับอารมณ์ของผู้อื่นได้ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งพลังใจและความเข้มแข็งทางอารมณ์แบบมหาศาลเลยครับ และทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับว่า คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ผู้ไกล่เกลี่ยคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้นั้น คืออะไรกันแน่ เป็นความอดทนเหรอ ความเป็นกลาง หรือความสามารถในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ